มารอรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ 32 นะครับ เข้าบ้านโป่งล่าช้าอยู่ 3 ชั่วโมง ได้ข่าวว่ารถจักรชำรุดที่สุราษฎร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจอดบ้านโป่งเสร็จนะครับ จะไปจอดหนองปลาดุกต่อ เพื่อรับข้าวแล้วก็น้ำนะครับชดเชยให้ผู้โดยสาร แต่ดูในคลิปก่อนหน้านะครับของผมที่ผมนั่ง 252 กับ 261 ก็จะเห็นว่าสถานีหนองปลาดุกเตรียมน้ำดื่มแล้วก็ ข้าวแกงกระทงนะครับ เตรียมไว้รองรับผู้โดยสารแล้ว
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง
ได้คิวรถไฟ 5250 นะครับคันสุดท้ายของรุ่นนำขบวนเข้ามา
ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ 32 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีชุมทางหาดใหญ่สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายาสถานีบางบำรุสุดปลายทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ